8 เทคนิคลับสู่ความมั่งคั่งตลอดชีวิต 1. เปลี่ยนจากหารายได้เป็นสร้างทรัพย์สิน คนทั่วไปใช้คำว่าทำงานหาเงิน แต่คนมั่งคั่งใช้คำว่าสร้างเครื่องผลิตเงิน รายได้เท่ากับผลลัพธ์ระยะสั้น ทรัพย์สินเท่ากับผลลัพธ์ระยะยาว ตัวอย่างทรัพย์สินที่ทำเงินแทนเรา เช่น หุ้นที่ปันผล อสังหาริมทรัพย์ที่ให้ค่าเช่า ธุรกิจที่มีทีมรัน แบรนด์ส่วนตัว IP เช่น เพลง หนังสือ คอร์ส ระบบออนไลน์ เช่น เว็บขายสินค้า ฐานลูกค้า ระบบอัตโนมัติ Mindset ที่สำคัญมากคือ ถ้าต้องทำงานเพื่อได้เงิน แปลว่าเรายังไม่ได้เป็นเจ้าของทรัพย์สิน 2. เปลี่ยนจากรายรับรายจ่าย เป็นรายได้เท่ากับทรัพย์สิน เท่ากับรายได้ใหม่ นี่คือวงจรเงินของคนธรรมดา เงินเข้า ใช้จ่าย หมด นี่คือวงจรเงินของคนมั่งคั่ง เงินเข้าซื้อทรัพย์สิน ทรัพย์สินผลิตเงินเพิ่ม ซื้อทรัพย์สินเพิ่ม แล้ววนซ้ำ คนธรรมดาใช้เงินซื้อไลฟ์สไตล์ คนมั่งคั่งใช้เงินสร้างระบบ พลังที่แท้จริงคือการหมุนรอบให้ได้หลายรอบในชีวิต 3. รายได้ที่ไม่ต้องแลกเวลาคือความมั่งคั่งแท้จริง รายได้มี 3 แบบ 1. รายได้แบบต้องแลกเวลา เช่น เงินเดือน งานรับจ้าง 2. รายได้แบบทบต้น เช่น ดอกเบี้ย ปันผล ค่าเช่า 3. รายได้แบบระบบ เช่น ธุรกิจ ทีมงาน แพลตฟอร์ม คนมั่งคั่งจะสร้างทั้ง B และ C 4. เข้าใจพลังของดอกเบี้ยทบต้น คือเงินทำงานแทนเรา และเวลาคือเชื้อเพลิง สูตรนี้ทำให้คนธรรมดาชนะคนเก่งได้ เพราะเวลาชนทักษะได้ อย่าเข้าใจผิดว่าเศรษฐีเริ่มด้วยเงินเยอะ ส่วนใหญ่เริ่มเร็ว ให้เวลาเป็นผู้ช่วย 5. ความมั่งคั่งเริ่มจากความรู้ที่คนอื่นไม่มี ตลาดให้รางวัลกับความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ความรู้ที่เจาะลึกทำให้คิดแพงได้ แข่งน้อยลง ทำงานสั้นลง ผลลัพธ์สูงขึ้น สูตรง่ายๆ ความรู้ทั่วไปเท่ากับรายได้ขั้นต่ำ ความรู้เฉพาะเท่ากับรายได้สูง ความรู้หายากเท่ากับรายได้ไม่มีเพดาน ความรู้เป็นทรัพย์สินที่ไม่มีใครยึดได้ และให้ผลทบตันที่สุด 6. ควบคุมอารมณ์มากกว่าเงิน คนส่วนใหญ่แพ้ตลาดไม่ใช่เพราะความไม่รู้ แต่แพ้อารมณ์ เช่น โลภตอนคนอื่นโลภ กลัวตอนคนอื่นกลัว หมดกำลังใจตอนใกล้สำเร็จ เติมเงินตอนแพ้ ถอนตอนกำลังชนะ เครือข่ายเศรษฐีโลกบอกเหมือนกันว่า อารมณ์เท่ากับตัวทำลายความมั่งคั่งที่ใหญ่ที่สุด คนเก่งแพ้คนใจเย็นเสมอในเกมระยะยาว 7. สร้างวงจรคบคนเก่งกว่า รวยกว่า ใจกว้างกว่า คุณจะหาเงินได้ง่ายขึ้นถ้าอยู่ถูกวงการ ทักษะเกิดจากการทำงาน ความมั่งคั่งเกิดจากสภาพแวดล้อม เงินเป็นผลการอยู่ถูกพื้นที่ ตัวอย่างง่ายๆ เช่น อยู่กับคนดีกว่า คิดดีขึ้น อยู่กับคนกล้า กล้าทำ อยู่กับนักธุรกิจ คิดเงิน อยู่กับนักลงทุน คิดทบต้น อยู่กับคนขี้กลัว หยุดพัฒนา 8. อย่าพยายามรวยเร็ว ให้พยายามรวยโดยไม่พลาด คนจนพยายามเดิมพัน คนรวยพยายามป้องกันความเสี่ยง ความมั่งคั่งเกิดจาก ไม่ทำผิดหนัก ไม่เสียเงินใหญ่ ไม่ล้มแล้วต้องเริ่มใหม่ สิ่งที่ฆ่าเงินเร็วที่สุดคือความเสี่ยงที่ไม่จำเป็น 9. อย่าใช้ leverage ให้เป็น คือตัวคูณรายได้ leverage มีหลายแบบ เงินทุน คน เทคโนโลยี อินเทอร์เน็ต คอนเทนต์ ระบบ รายได้แบบไม่ใช้ leverage เท่ากับ scale ไม่ได้ รายได้แบบใช้ leverage เท่ากับไม่มีเพดาน 10. รายได้ต้องมากกว่าไลฟ์สไตล์เสมอ คนจนอยากโชว์ว่ารวย คนรวยอยากเงียบว่าจน สาเหตุคือ เงียบเท่ากับสะสมทุน โชว์เท่ากับสะสมหนี้ ไลฟ์สไตล์ควรมาช้ากว่าทรัพย์สินเสมอ แก่นสุดท้ายของความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งมี 3 layer คือเงินเท่ากับซื้ออิสระได้ เวลาเท่ากับซื้อพลังชีวิตได้ จิตใจเท่ากับซื้อความสุขได้ ส่วนใหญ่ใช้ชีวิตผกผัน คือเสียเวลาเพื่อหาเงิน เสียสุขภาพเพื่อหาสถานะ เสียความสุขเพื่อโชว์ภาพลักษณ์ คนมั่งคั่งจริงรู้ว่า ความอิสระคือความหรูหราสุดท้ายของชีวิต